สวัสดีจ้า พี่อังคนบ้านป่าจ้า ใบเงิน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  นี่จ้า ต้นใบเงินนะจ๊ะ ลักษณะเป็นอย่างนี้สวยเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปักชำต้นใบเงินนะจ๊ะ ปกติแล้วเขาจะปลูกกันสาม สามต้นคือใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาคนะจ๊ะ แต่วันนี้เราจะปลูกใบเงินอย่างเดียวกันก่อน ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นไม้มงคลนะจ๊ะ ปลูกตามบ้านตามตกแต่งตามอาคารและสถานที่สำคัญสำคัญ นี่จ้า ใช้วิธีปักชำนะจ๊ะ อ้าว เดี๋ยวเราตัดกันเลยเนาะ เดี๋ยวให้คนสวนรบกวนคนสวนตัดหน่อยค่ะ ตัดเป็นกิ่งนะจ๊ะ นี่จ้า ตัดชึบ หนึ่ง สักสองกิ่งก็พอแล้วค่ะ นี่นะคะ ขอดูกิ่งหน่อย นี่จ้า ตัดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลาะๆใบออกนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปปักชำกันเลยจ้า นี่ตัดอย่างนี้ ตัดใบใบออก แล้วเราก็จะไปปักชำกัน โอเคจ้า นี่จ้า ปักชำแล้ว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  เป็นอย่างนี้เลยจ้า เห็นไหมคะ ตัด แล้วก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ก็จะได้ประมาณนี้ สวยเนาะ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใบเงินนะคะ ใบทองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ใบนาค ส่วนใหญ่ถ้าปลูกแล้วเขาจะปลูกทั้งสามต้นเลย เอ้ย ทั้งสามอย่างเลยนะคะ สามอย่างเพื่อเสริมบารมีเสริมในบ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็สถานที่ต่างๆนะจ๊ะ สวยเนาะ เงาเงาเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วทนมากๆนะจ๊ะ ขนาดแดดบ้านเราร้อนสุดๆเลยนะคะ พี่อังไว้กลางแดดนะ <laughs> ไม่ได้เก็บข้าวร่ม แต่ก็โอเคนะคะ เห็นไหมคะ กิ่ง เดี๋ยวพี่อังเอาออกให้ดูนะ ชึบชึบ อ่า อึ๊บ ไม่ได้รุนแรง นี่จ้า เห็นไหม ประมาณเดือนหนึ่งรากเขาก็ประมาณนี้ ก็โอเลยนะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ ตัดตัดตัด นี่จ้า อันนี้กิ่งตัดแล้วก็ปักชำธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเลยจ้า นี่จ้า สามกระถาง นี่ แต่พี่อังจะไป เอ่อ ขอโทษที อึ๊บ รุนแรงนิดนึง นี่อ่ะ แต่พี่อังจะเอาไปแต่งมุมกาแฟอีกแล้วจ้าจ้ารอหน้าหนาวนะจ๊ะ มุมกาแฟเราจะได้สวยๆ แต่เลยขออนุญาต จริงๆต้องใช้กระถางใหญ่นะคะ ถ้าลงดินก็จะสวย สวยมากกว่า ถ้าลงดินนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นทรงค่อนข้างสูง แล้วก็สมบูรณ์ถ้าลงดินนะคะ อันนี้คือลงกระถางใช่ไหมคะ ใบมันก็ค่อนข้างเล็ก แต่ถ้าเราลงดินนะคะ ใบมันจะใหญ่ ใหญ่สวยเลย แต่พี่อังจะเอาไว้มุมกาแฟแฟแฟ มันก็เลยต้องแบบเล็กๆ กุ๊ปปี้กุ๊ปปี้น่ารักน่ารักนะจ๊ะ อันนี้ขอสามต้นรวมกันเลยนะจ๊ะ ตัดออกนิดนึง นิดนึง นิดเดียว นิดเดียว นี่จ้า มันจะน่ารักขนาดไหน อันนี้มืดหน่อย <laughs> มัวแต่นั่งทำโคมค่ะ โคมล้านนานะจ๊ะ สั่งได้นะ พี่อังนั่งทำอยู่ สวยงามมาก แข็งแรง ทนพายุทนอะไรมากเลย แต่กระดาษมันไม่ทนนะ แต่โครงเนี่ยทน <laughs> มันมีพายุมาทีไรอ่ะ กระดาษไปหมด แต่โครงยังอยู่นะ นี่จ้าพี่อังจะไม่ตัดอะไรอีกแล้วนะ พี่อังก็จะเรียงเรียงเรียงไล่ระดับเขาอย่างนี้แหละ เวลาเขาออกมาแตกกิ่งออกมาอีก มันก็จะออกแถวแถวนี้นะจ๊ะ นี่ ออกแถวแถวนี้สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยมันจะออกแบบนี้นะจ๊ะ อ่า ใบเงินเสริมบารมีจะได้มีเงินกับเขามั่ง <laughs> อ่า ถมเลยจ้ะ ไม่ใช่ถม ตักเลย นี่จ้า บรรยากาศดีไหม เห็นไหมคะภูเขาล้อมรอบเลย พี่อังเป็นคนป่านะ <laughs> แต่ไม่กินเนื้อคนนะ <laughs> นี่จ้า นี่ อุ้ยสวยอะ ถ้าดูมุมมุมมุมอย่างนี้นะคะ จะสวย เดี๋ยวเขาแตกออกมายิ่งสวย อันนี้พี่อังปลูกห่างๆนะคะ ปลูกห่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งแตกกิ่งออกมา แล้วมันก็จะเป็นพุ่มนะคะ ถ้าเราปลูกติดกันมันก็เบียดเสียดกันเนาะ อันนี้พอปลูกห่างปุ๊บ ตรงข้างๆมันแตกกิ่งออกมา มันก็จะเป็นพุ่มๆเลย จะสวยมาก ขอบอก นี่จ้า ดินเป็นดินร่วนนะจ๊ะ ดินร่วน จริงๆเขาชอบทั้งน้ำ เอ่อ จริงๆเขาทนมาก แต่เขาก็ชอบน้ำมากเหมือนกันนะจ๊ะ อยู่แดดเห็นไหมแดดจัดมากๆ ต้นไม้อย่างอื่นไปหมดละ อันนี้ยังโหผ่านมรสุมมาได้ เหมือนคนเลย <laughs> นี่จ้า นี่เห็นไหม อันนี้คือพี่อังเรียงอย่างนี้นะจ๊ะ ห่างๆกันอย่างนี้ เดี๋ยวมันแตกกิ่งแตกกิ่งแล้วสวย อ่า นี่จ้าใบเงินกับพี่อัง คนบ้านป่าจ้า อย่าลืมกดช่องคนบ้านป่าด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่อังหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ